วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ Huawei Y9 2019 ก็ไว้เป็นแนวทางในการแกะซ่อมเครื่องซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนด้วยตัวคุณเองครับ ตัวแบตเตอรี่มีอาการบวมจนดันฝาหลังออกมาแล้วครับ ฝาหลังที่นูนออกมาแก้ไขโดยการติดกาวใหม่ครับ เริ่มด้วยตรวจเช็คแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่ซื้อมาว่ามีสภาพปกติดีไหม ก่อนที่จะแกะฝาหลังออกนะครับ เราต้องทำให้จอดับก่อนนะครับ หรือถ้าสามารถปิดเครื่องได้ก็ควรปิดไปได้เลยครับ วิธีแกะฝาหลังสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะต้องแกะเฉพาะตัวฝาด้านบนที่แปะกาวอยู่ออกก่อนนะครับ จะไม่แกะทั้งตัวฝาหลังออกเลยครับ ใช้ไม้พายหรือพลาสติกแกะแซะตรงขอบฝาหลังนะครับ กรีดลงไปรอบๆตัวเครื่องพร้อมออกแรงแกะด้วยครับ รุ่นนี้จะมีแพเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่นะครับ ให้ระวังอย่าแซะเข้าด้านในลึกจนเกินไปครับ ให้ระวังแพชุดสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ อย่ารีบยกฝาหลังออกในทันที ใช้ไขควง4แฉกไขน็อตแผ่นเหล็กที่ล็อกแพชุดสแกนลายนิ้วมือออกก่อนครับ แกะขั้วแพเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือออกได้เลยครับ แกะขั้วแบตเตอรี่ออกได้เลยครับ ขั้นตอนการถอดแบตเตอรี่ โดยใช้เหล็กแบนหรือไม้พลาสติกช่วยงัดครับ แต่ต้องระวังหากงัดแรงมากไปอาจจะทิ่มโดนตัวแบตเตอรี่จนเกิดความเสียหายได้ครับ ที่สำคัญนะครับ ตัวแบตเตอรี่ถ้าทิ่มเข้าไปจนทะลุจะเกิดอาการไหม้ทันทีครับ ให้ระวังด้วยนะครับ หรืออาจใช้น้ำมันลอนสันร่วมด้วยช่วยให้กาวคลายความเหนียวจะทำให้แกะตัวแบตเตอรี่ออกได้ง่ายขึ้นครับ ให้ค่อยๆแซะตัวแบตเตอรี่ออกทีละนิดนะครับ รุ่นนี้จะมีแพรชุดหน้าจอกับชุดชาร์จอยู่ครับ รุ่นนี้จะมีแพรชุดหน้าจอกับชุดชาร์จอยู่ให้ระวังสายแพรด้วยนะครับ ให้ลอง test แบตก้อนใหม่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งติดกาวที่ตัวแบต หากมีปัญหาเราจะได้ส่งเคลมร้านได้ครับ แบบนี้ถือว่าผ่านครับ ติดกาวและประกอบตัวเครื่องกลับคืนได้เลยครับ กาวเก่าหากยังติดเหนียวอยู่นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องลอกออกครับ สามารถใช้งานต่อได้เลยครับ ติดขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่กลับคืนตามเดิมครับ ขั้นตอนการติดกาวฝาหลังนะครับ ให้ทาบางๆ โดยไม่ต้องเยอะมากครับ หากมากไปให้ออกด้วยครับ ติดขั้วซ็อกเก็ตสแกนลายนิ้วมือกลับคืนตามเดิมครับ ใส่เหล็กที่ครอบขั้วซ็อกเก็ตแบตเตอรี่และใช้ไขควงสี่แฉกไขน็อตยึดกลับคืนตามเดิมครับ วางประกบฝาหลังจัดมุมทั้ง4ให้พอดีนะครับ ค่อยๆกดไล่กาวให้ติดจนทั่วทั้งขอบฝาหลังครับ หากมีกาวออกมาจากขอบฝาหลังเยอะจนเกินไปนะครับ ให้ใช้ผ้าชุบน้ำมันลอนสันเช็ดออกครับ ใช้ยางรัดนานประมาณ 30 นาที ถ้ารัดไม่นานกาวไม่แห้ง ฝาหลังอาจจะหลุดได้ครับ แนะนำให้รัดหนังยางเยอะๆยิ่งดีนะครับ แต่ไม่ต้องรัดแน่นจนเกินไปนะครับ และควรเว้นปุ่มต่างๆไว้ด้วยครับ หลังจากทิ้งไว้ 30 นาทีจนกาวแห้งสนิทดีแล้วให้ลอกเทปใสแบบไม่มีกาวหรือหนังยางออกได้เลยครับ จบวิธีขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Huawei Y9 2019 แนะนำให้กดรีบูตเครื่องใหม่ด้วยนะครับ หากกดเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วแล้วไม่ทำงาน สำหรับมือใหม่นะครับ ก่อนแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ทุกครั้งควรดูวิธีการแกะของแต่ละรุ่นให้ดีถี่ถ้วนก่อนนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดและเกิดความเสียหายในส่วนที่ไม่น่าเสียครับ และสำหรับท่านที่ต้องการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่รุ่นอื่นๆ ก็ลองเข้ามาค้นหาวิธีการแกะเปลี่ยนได้ที่ช่องTOR ZAA ผมจะคอยอัปเดตรุ่นใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องTORZAA เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ